เรามีน้ำแข็งกักสิบหกกักนะครับทุกคนจะขึ้นไปข้างบนทำอะไรก็ได้ใครอยู่นานที่สุดชนะออกและคนแพ้ ขาขึ้นขาขึ้น
ขาขึ้นขาขึ้นอยู่แล้วขาขึ้นอยู่แล้ว
โอ้
อย่าพักกันอย่าพัก
ถ้าว่าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เรามาเริ่มครับ หนึ่ง สองเริ่ม ขาขึ้นขาขึ้น
ขาขึ้นขาขึ้นอยู่แล้วขาขึ้นอยู่แล้ว
โอ้
อย่าพักกันอย่าพักกันอย่าพักกัน
เอาแต่ เอาแต่
เออ เออ
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
เบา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  สำหรับผมนะโคตรเย็นแล้วมันลื่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าพัก
ไม่ก็จะดึง
อย่าเพิ่ง ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ห้ามผลักกัน
โอเคเอาผักอยู่ไม่ไหวแล้ว
ห้ามเกาะห้ามเกาะดูตัวเอง
เออเฮ้ยเฮ้ย
เฮ
เฮ้ยอย่างนี้ได้เหร้อ
ยเอาดิดิเอาผ้ารองตีน
เท้าเสื้อวางบนเท้า
เจ้าหวังเท้านั่งขัดสมาธิเลย
ห้ามเอา
ยังยังยังสลับตูดซ้ายขวาสลับตูดซ้ายขวา
เอาขาลงสิ
เหี้ยเป้าแตกด้วย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ออกออกออกไม่ไหวแล้ว
ไปไหนไปไหนอยู่ไหนกัน ไปไหน ไปไหน
อยู่ด้วยกันก่อนเยอะมากเยอะมาก
เฮ้ย ถ้าคุณยอมแพ้ก็ออกเถอะ
ไอ้พี่ก๊อฟยอมแพ้พี่ก๊อฟยอมแพ้
ก็ถ้าคุณยอมแพ้ออกไปเลย ไม่คุณพูดยอมแพ้
พี่อย่ามาเกาะพี่ แล้วบอกว่าอย่าเกาะกันอย่าเกาะกัน
เฮ้ยอย่ามา อย่าแพ้อย่า
ไอ้เดียว
อยู่ได้ด้วยตัวเอง
อยู่ได้ตัวเอง
ไอเดียดีจัง
ช่วยได้เยอะเลย
ไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
จะไปไหน
นี่ไง
พอจบ
พี่ชาร์ปพี่เนทพี่เอ็มใช้เหมือนกันหมดนี่ครับแต่ว่าของผมตอนนี้เริ่มจะเย็นแล้ว
ตอนนี้เพียงแค่สามนาทีและสองคนยอมแพ้แล้ว
เราต้องทำให้ร่างกายอุ่นเราต้องทำให้ร่างกายอุ่น
กูเริ่มเย็นแล้ว
วู้ดูตูดคือตอนนี้เอาจริงนะตูดผมมันช้าเลย
ขา
อันนี้มันขี้โกงไหมที่เรายืมไป
มันเริ่มเย็นแล้วมัน
มันเย็นอยู่นะ
อยาก
เย็นแล้ว
ทนแค่ไหนก็ตามนั้นเลย
เออบอกทำไงก็ได้
อู้ผมเริ่มทนไม่ได้แล้ว
ได้เลย
Chupapi muñeño.
อันนี้นี่ดีกว่าผมมีเกมให้เล่น
อ่ะ
ว่า
โอน้อยโอน้อยออกใครออกได้รางวัลพิเศษ
รางวัลอะไร
แผ่นโฟมหนึ่งนาที
โอ้น้อยออก โอ้น้อยออก
น้อยออกไงได้
ได้ได้ อะไรครับ
เราเป็นพี่น้องกัน
กูลูกคนเดียว
ไม่ได้
แข่งกันไม่ได้เอามันอยู่ในเกมเริ่มเวลา
เฮ้ยระวัง
Chupapi muñeño.
นายเป็นคนอย่างนี้แหละไอ้นายมันเป็นคนอย่างนี้แหละ
ไม่เขาเห็นอันนั้นดีเขาก็ทิ้งอันเก่าไง
อย่ากำลังจะกลับไปหยิบ
คุณพลาดเอง
คุณมาเองอันนี้
เออลูกรักจังเลยนะลูกทำอะไร
อันนี้ไม่ได้โกงนะเห็น
ทำอะไรก็ถูกนะ ลูกกู
ไอ้สามสิบวิแล้ว
โอ้ยยังไม่ถึง
ทุกคนนับถอยหลังครับผมห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวยแล้วด้วยเสื้อก็หมดแล้วด้วย
เอาออก โอ้ยมันเริ่มเย็น
ใช่เริ่มเย็นแล้ว
แล้วมึงขยับมาทำไมเนี่ย แก้กางเกงแล้วนะ
ช่วย เดี๋ยวช่วย
ไอ้เหี้ย อย่า
ดูหาใครรอด
ช่วยช่วยหน่อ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 ย
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ช่วยเดี๋ยวช่วย
ไปเลยแพ้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เย็นหลัง
แล้วก็อันนี้ต้องช้าอันนี้ต้องช้ามาเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวแตกหัวแตก
ไม่เขาบอกแล้ว
ใครทำอะไร ไอ้นายมันนิสัยไม่ดี
ไม่เขาบอก
ไม่อะไร
ต้องรักษาของตัวเองให้เท่ากับชีวิต
ก็กูนั่งอยู่อ่ะ
มึงไม่เอา
ก็นั่งทับอยู่อ่ะ
หัวมาตาจะมีจะมีวิ่ง วิ่ง วิ่ง
พี่พี่พี่ลงลื่นลงลื่น
ผมไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ย เป็นไง
โอ้ เย็นแบบเย็นเจี๊ยบเลยอะ โอ้ไอพี่เอาเสื้อผมมา
อ้าวพี่ไม่รักษาไอ้นายเพิ่งพูดเมื่อกี้
อู้เย็นเย็นจริง
ขาฝรั่งมันขาว
เออขาฝรั่งเข้าอยากเห็นตูดฝรั่งเข้าไหม
โอ้โห
โอ้ยอย่าแกล้งอย่าแกล้ง
อย่าแกล้งอย่าแกล้ง
โอ้โหลูกรักตลอดเลยอะ
ใครที่แพ้แล้วไม่อย่ามายุ่ง
เอ้าเอ้าเพียวเพียวชูเหนือเพียวชูเหนือโอ้เพียวมีสามตัว
เอง
โอ้โหขาดไม่ขาด
ไอ้เหี้ย
ผมว่ามีเกมพิเศษมาให้เล่นกติกาเดิมโอน้อยออกใครที่ออกเลือกของของใครก็ได้หนึ่งชิ้นโอน้อยออก
อ่าเพียวได้เรียก
กางเกงใน
ไม่ได้ว่า มาดิมาดิมาต่อดิมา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 
ไอ้เหี้ยนะ
เออมึงเอาไปเถอะ โอ้ย
โอ้โห
พร้อม
โอน้อยออก
กางเกงในเพียวกางเกงในเพียว กางเกงในถอดมา
อ้าวอย่างนี้ก็ได้ไม่บอกวะ
เดี๋ยวถอยยังไงเฮีย
เบอร์เบอร์เบอร์
เออเบอร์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 
จูน
เอาเลย
เอาเลย
อ่า
อ่า ไป มึงโดนกางเกงในแน่ไอ้นายมึงมา
โอ้
เอาต่อมา
โอ้น้อยออก ออก ได้แม่งรอด
กางเกงตัวแดงเอามา เออ ตอนแรกว่าจะเป็นโฉม
ผมโชคดีมากพวกเขาโจมตีกัน
มีคอมเมนต์ขอมาอีกสองรอบให้เล่นอีกสองรอบอ่ะโอเค
ขอวะใครใครขอ
ไม่เขาไปคอมเมนต์สดคอมเมนต์ไลฟ์สดมา
คอมเมนต์คอมเมนต์
ไลฟ์สดไหมได้ไลฟ์สด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
อ่ะแล้วโอนอยออกเลยเร็วโอนอยออก
อ่า
ไอ้นี่นี่เกงเขียวเดียว
ขอกางเกงในของเพียวฝั่งนี้
หน้าเสียเลย อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งโอนอยออก ออก อ่า กางเกงในเนี่ย
เพียวดูเอาจำเอาไว้เอาไปใช้
พี่บอย
มหากรรมโชว์หามกันเลย
ก็จะล้างเกงตัวเขียวนี่ฮาเลยนะ
เดี๋ยวจับ
ได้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 
เฮ้ย
เออ
ทำยังไงอ่ะ
ถอดได้เออ
เฮ้ย
เออ
เอาไปเลย
นี่จะบอกว่าเหยียบนะ
เออ โอ
เชี่ย้ คนแรกที่เหยียบกางเกงในพี่เนทเลย
ย โอ้ยทำไมอยู่กันนานจังไม่เย็นเหรอ
เย็นดิ
คุณยอมแพ้ตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกพี่บอยความพยายามอยู่ที่ไหน
โอนอยออกอีกหนึ่งรอบแต่ทีนี้ไม่แย่งของจะมีของพิเศษให้ผู้ชนะทำอะไรกับผู้แพ้ก็ได้
เออ
อ่าได้ได้ได้
ของรางวัลก็คือ
แป้งเย็นตางู
ผมรู้คุณก็ใช้
มาครับโอนอยออก
โอ้โหไปสะใจเลยอย่างนี้สะใจมากไอ้เพียวเปิดเดี๋ยวนี้ เอามา เย็น เย็น เอาหันหลัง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 โอเคเอาเก็บนะ
โอ้
เออฮะมีมีคอมเมนต์มาขออีกรอบหนึ่ง
ฮะ คอมเมนต์ ในไลฟ์สด
อะไรน่าจะขออีกรอบหนึ่งพร้อมไหม
พร้อม
โอ้น้อยออก ออก ออก ออก
มา
โอ้
หันหลังด้วย
โอ้ ผมไม่ ผมไม่เคยใส่ในชีวิต
เย็นไหม
ไม่เคยใส่แป้งเย็น
โอ้เย็น
โดนไข่
มันทำไมมันเป็นเย็นมันไม่ได้มันไม่เย็นนะมันร้อน
มันแสบนะ มันแสบ
ฝรั่งมีป่ะแป้งเย็น
ไม่ผมไม่เคยใช้
บ้านเขาเย็นอยู่แล้วอะ
พร้อม
โอ้นายออก
สบายใจเลยเด็ด
อ่า
ไอเพียวมันไม่ได้ทาจักรแล้มา
อ่าได้เลยตามสบาย เออ
พา พา หุบ ดูดิ
พอ
บอกแล้วอย่าเล่น แป้งอยู่ในมืออย่าเล่นบอกแล้ว
ธรรมดาปกติทาแป้งเย็นนอนอยู่แล้ว
มันมันมันเย็นเป็นโอเค
อะไร
เออ เนทเคยใช้แป้งเย็นไหม
ไม่เคย
ดิ้นพลาดพลาดอยู่เนี่ย
อ๋อโดนใส่กางเกงเหรอ
เนท เนทถ้ามันช่วยได้ต้องเอาน้ำนิดนึงแล้วก็ลูบออกจริง
มันจริงไหม
มันจะแสบมันจะแสบๆหน่อยนะ
อ่าไม่เอา
คอมเมนต์คอมเมนต์ขอมาเขาบอกว่าขอเล่นอีกรอบหนึ่งพร้อม
อ่า
โอ้น้อยออก
เอาน้อยออก
ไปเลยเอาพี่เนทพี่เนทพี่เนทเขาร้อน
ล้างให้พี่เนทหน่อย
ล้างให้พี่เนท
ล้างให้พี่เนท
เย็นด้วย เย็นมาก
หันตูดมาก่อน
ล้างให้พี่เนทหน่อย
หันตูดมา
อ่า
เอาหมดหมดยังไม่หมด
ยอมเปล่ายอมไม่ไหวก็ยอม
เอาเร็วเร็วเร็ว
ไปเส้นทางลูกผู้ชาย เอาเลย
เต้นเต้นแล้วเต้นเต้น
โอ้ หัวเราจะเหงื่อแตก
อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวรู้สึก
นี่แหละเขาเรียกแป้งเย็น
Balled up, fist in the air to the flashlight. Yeah. Hands up, hands up in the air till they gun me down. I keep it a hundred, they crunching the numbers, I'm young and wild.
พี่ชาบมีคนคอมเมนต์
ว่าไงเขาว่าไงบอกไปเลย
เขาบอกว่ายืนบนเสื้อมันขี้โกง
อย่
อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วคอมเมนต์นี้คุณได้ตามนั้นเลย
า
ที่คุณเหยียบอยู่อะเอามาไม่หมดเลย
อ๋อใช่
เออมันมันไม่ได้สัมผัสกับน้ำแข็งมันไม่ได้ feeling เออไม่งั้นคุณอยู่นาน
เออ ได้พร้อม
อ่ามา
โอ้โหใจร้าย
เอายัง
พร้อม
พร้อมกันนะ
นี่เอาลง
เพียวไปแล้ว
เอาลงเถื่อนเอา
เอาออกมา
อู้
โอ้
อู้
ออกมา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 เลย
โอ้
โอ้ยเพียวนี่ผมคน
สะดือสะดือสะดือ
อู้อู้เย็นจริง
คือผมวางที่เดียวผมก็หนาวมากเอ้ยเอ้ย ยา เอาดิ ยา
โอ้
ยา
โหเพียว
ไอ้บ้า
อันนี้อันนี้บ้าจริงไอ้เพียวอ่ะอยู่กับพี่ก๊อฟมากอย่างนี้แหละ
อ้าวคอมเมนต์มาอีกแล้ว
ว่า
เออ
ชอบเขาบอกว่าอะไร
เขาบอกว่า
ให้นอนเหรอ
เขาบอกอยากให้เอามือวางสักสามสิบวิ
เออ
โอ้ทั้งมือทั้งขาเลย
แฟนคลับคอมเมนต์มาครับผม
ตาม
เอานี่วางแล้วนี่
วาง
วางที่ตูด
ได้ได้ได้
โอ้โห
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
โอ้
ใครยอมแพ้นะไม่ได้นะ
โอ้
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวโอ้โอ้เย็นจริงโอ้เย็นจริงโอ้
เอ็มคอมเมนต์มาอีกแล้ว
เขาบอกให้นอนเหรอ
เขาบอกว่าเขาบอกให้นอน
ถ้าถ้านอนได้ชนะ สามสิบวิแล้วชนะผมจะยอมผมจะยอม
โอ้ย จริงดิยอมแพ้ให้เลย
ยอมแพ้เลยสามสิบวิเดียวไอ้จริงนะถ้าถ้านั่งเฉยผมว่าผมได้อีกสิบ ยี่สิบ สามสิบนาทีนะ
เฮ้ย
แต่ว่าไอ้ไอ้คอมเมนต์เรานี่แหละมันผมไม่ไหว
นี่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 
สามสิบวิผมยอม หนึ่ง เริ่ม
เริ่มจับเวลาด้วยจับเวลาให้ด้วย
จับเวลา
อู้
ไอ้บ้า
ทำไมทนได้ไงวะ
เออยอมเหอะยอมเหอะ
อย่าเพิ่งยอม
โอ้กางเกงมันติดพื้นเลย มันติดเลย
โอ้
เดี๋ยวชนะแล้ว
โอ้ย
อ่า
เฮ้
โอเคถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate เจอกันกับคลิปใหม่สวัสดีครับ
Fun house active. Yeah. King of the palace. Rubber like Malcolm. Balled up fist in the air to the flash lit. Yeah. Hands up, hands up in the air till they gun me down. I keep it a hundred, they crunching the numbers, I'm young and wild. Young nigga got a fetish for success. If I ain't next, then I just leave impression. Next to rain on the window pane, puffin' plain Jane. Let them second guess me, wanna cop the Porsche with the porcelain skin. Grip the whip.